เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง พี่นี้ไม่มีเงินทอง มารองรับความลำบาก ในแต่ละวัน พี่นั้นก็ทำงานหนัก ถ้าไม่มีใจรัก ใครหนอจะร่วมทางได้ ปัญหามากมายพาใจอ่อนล้า ทั้งทางไม่เจตนา แต่ปัญหาก็มาจนได้ จึงอยากให้น้อง ช่วยมองด้วยความเห็นใจ อุปสรรคจะมีเท่าใด ขอใจเรายิ้มให้กัน ลำบากยากเข็น เช้าเย็นขอให้เห็นหน้า เมื่อเจอปัญหา น้องอย่าตัดสายสัมพันธ์ อยู่เป็นแรงใจ เติมไฟให้กันและกัน เพียงเรามีเราเท่านั้น สร้างฝันให้สมดังไฟ ขอแรงคนดีให้คอยพี่บ้าง เสียเหงื่อเพื่อน้องทุกวัน อย่าจืดจางระวังแก้มแดง รักจริง อย่าให้ใครชิงตำแหน่ง เก็บรักษาแก้มแดง รอคนขายแรง จะไป แต่งงาน ขอบคุณมากนะฮะ